สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรที่ใช้ในการแก้อาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย และเป็นสมุนไพรทำให้เจริญอาหารอีกแขนงหนึ่งท่านผู้ชม และเป็นสมุนไพรที่ในด้านการ บำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย แก้อาการปวดเมื่อย ปวดตามข้อปวดตามหลัง ปวดเอวปวดหลังปวดตามกระดูกนะครับ ปวดเมื่อยตามอนูทุกส่วนของร่างกาย วันนี้เราจะใช้สมุนไพรที่อยู่ในป่านะครับ แต่ก็หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นท่านผู้ชม มันจะมีภาษาทั้งอีสานและก็ภาษาไทย ภาษาไทยเขาจะเรียกว่าสังวานพระอินทร์เสาเรือนคอนท่านผู้ชมวันนี้ จริงๆ แล้วสังวานพระอินทร์เนี่ยอยู่ในตำรับเสาเรือนคอนเรามาทราบกันเลยว่า เสาเรือนคอนเนี่ยเป็นอย่างไร ก็คือมันไปอยู่ในตำรับที่นะครับในการบำรุงกำลังบำรุงร่างกายเฟสปึงบังเปี้ยนะครับ และก็ทำให้นะครับกระฉับกระเฉงสู้ซ่าฟิตนะครับ อีกตัวหนึ่งท่านผู้ชม อาการปวดหลังปวดเอวเนี่ยไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ หลายๆคนนะที่มีอาการแบบว่านะครับนอนติดเตียงนะครับ ป่วยนอนติดเตียง ร่างกายไม่สดชื่นนะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรสังวานพระอินทร์หรือนะครับอยู่ในตำรับเสาเรือนคอน แต่นะครับเราก็จะมาคุยกันเลยนะท่านผู้ชมว่าตำรับเสาเรือนคอนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีสมุนไพรตัวหนึ่งชื่อว่า เฒ่าล้มลุก เฒ่าล้มลุกเนี่ยนะครับจะเป็นสมุนไพรในการบำรุงกำลังบำรุงร่างกายเพิ่มสมรรถภาพของชายนะครับ หญิงสามารถกินได้เช่นกันนะครับ เป็นสมุนไพรที่มากมายในการที่ ไปอยู่ในตำรับนะครับ เฒ่าล้มลุกปลุกให้ตื่น วันนี้เราจะใช้สมุนไพรเสี้ยวแดง ติดตามชมเลยครับว่านะครับ วิธีการกินการใช้ เราจะใช้สมุนไพรในตำรับเสาเรือนคอนก็คือสังวานพระอินทร์ถ้าแห้งเราจะใช้ประมาณ 10-15 กรัม แต่ถ้าสดเราจะใช้ประมาณนะครับ 35-60 กรัม ท่านผู้ชม แล้วทีนี้นะครับเราก็จะมาต้ม รวมกันกับสมุนไพรนะครับ ก็คือว่า เฒ่าล้มลุกปลุกให้ตื่น นะครับ เป็นสมุนไพรที่ชื่อว่าเสี้ยวแดง แต่เรามาทราบกันก่อนว่านะครับสังวานพระอินทร์เนี่ยเป็นสรรพคุณเป็นสมุนไพรที่มีรสขมนะครับรสขมชุ่มเป็นสมุนไพรยาเย็นนะครับ ออกฤทธิ์ต่อ ตับและก็ไตนะครับ เป็นการทำงานที่ลงตัวท่านผู้ชมนะครับ ใครเป็นโรคดีซ่านก็สามารถที่ใช้ในตำรับนี้ได้นะครับ สังวานพระอินทร์นะครับ เราจะใช้แห้ง 10-15 กรัม ถ้าสดก็คือ 30ถึง60 กรัมแล้วกันนะครับก็ประมาณที่ลงตัวสมุนไพรชนิดที่2ก็คือสมุนไพรนะครับเฒ่าล้มลุกปลุกให้ตื่นก็คือสมุนไพรเสี้ยวแดงนะครับเราจะเอาใช้ส่วนของที่เป็นรากแห้งประมาณสักนะครับ15ถึง30 กรัมนะครับถ้าสดเราจะเอาประมาณสัก30ถึงนะครับ60 กรัมนะท่านผู้ชมน้ำต้มเราจะใช้ประมาณนะครับ ก็คือ1 ลิตรครึ่งถึง2 ลิตรนะครับเราจะใช้เวลาในการต้มน้ำเดือดก็คือ10ถึง15 นาทีน้ำเดือดเราจะกินขณะอุ่นๆหลังอาหารตอนเช้ากลางวันเย็นนะครับ และก็ทำให้ร่างกายของคนเราอยู่ในตำรับ เสาเรือนคอน เฒ่าล้มลุกปลุกให้ตื่นนะครับใช้สมุนไพร2ตัวนี้นะครับแต่ท่านหาทราบหรือไม่ว่านะครับ ท่านใดที่มีอาการแบบว่าโอ้นอนหลับไหลมานานนะครับแล้วก็ไม่กระฉับกระเฉงไม่กระปี้กระเป๋าเราใช้สมุนไพร2ตัวนี้เข้าไปในตำรับของเสาเรือนคอนและเฒ่าล้มลุกปลุกให้ตื่น